หน่วยกล้วย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูก้อยอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยกล้วยนะคะ แต่วันนี้ครูก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของกล้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของกล้วยกันนั้นนะคะ คุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องขนมกล้วยกระทงน้อย เรื่องโดยคุณลุงตุ๊บปอง ภาพโดยพี่หลี ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้องมองกล้วยน้ำว้า เหลืองเหลืองสุกสุกงอมงอมส่งกลิ่นหอมหอมทำอะไรดีวะ กล้วยต้มไม่เอาไม่เอา กล้วยปิ้งกล้วยเผาไม่เอาดีกว่า กล้วยทอดอุ๊ยทำยากยาก กล้วยกวนลำบากไม่เอาดีกว่า จะทำอะไรดีหนอ อ๋อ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 ตามมาตามมา พี่เดินไปหยิบมะพร้าว น้องนั่งชันเข่าปอกกล้วยน้ำว้า ตุ๊บปองขยำกล้วยไม่หยุด ตุ๊กติ๊กขูดขูดลอยหน้าลอยตา ขูดมะพร้าวเสร็จแล้ว คั้นคั้นกะทิมันมันขาวขาวออกมา เทกะทิใส่ชามกล้วยสุก เคล้าเคล้าคลุกคลุกคนไปคนมา ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป หยิบเกลือเหยาะใส่น้ำตาลตามมา ตุ๊กติ๊กคนอย่างคล่องแคล่ว กระทงใบตอง ตุ๊กปองหยิบมา ตักใส่กระทงน้อยๆ เสร็จแล้วค่อยๆหยิบมะพร้าวโรยหน้า โรยเสร็จวางในลังถึง ตั้งเตาเตรียมนึ่ง ปิดฝาปิดฝา ไฟในเตาเผาเผาร้อนร้อน รอก่อนรอก่อน10 นาทีกว่าๆ น้ำเดือดไอ้น้ำพวยพุ่ง ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง หอมนะหอมหน้า ขนมกล้วยสุกแล้วสุกแล้ว ไปเตรียมจานแก้วหยิบมาหยิบมา จานแรกให้พ่อให้แม่ จานสองยิ้มแต้ให้ปู่ให้ย่า จานสามให้ตาให้ยาย จานต่อต่อไปลุงป้าน้าอา ใครกินเป็นต้องติดใจ ใช้ได้ใช้ได้ อร่อยจริงๆจ้า ขนมอร่อยกินกันหลายคน พี่น้องสองคนกระดีกระดา ขนมกล้วยกระทงน้อยๆ อร่อยอร่อย อร่อยนะ อร่อยน่า
ค่ะ นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของกล้วยกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ประโยชน์และโทษของกล้วย ประโยชน์ของกล้วย ได้แก่ นำมาทำเป็นขนมและอาหารได้ ใช้ในวันสำคัญและพิธีต่างๆ เช่น ทำกระทงในวันลอยกระทง ทำเป็นของเล่นได้ด้วยนะคะ เช่น หมาก้านกล้วย กล้วยมีประโยชน์ก็ยังมีโทษด้วยนะคะเด็กๆ โทษของกล้วยก็คือ ยางกล้วย ถ้าเด็กๆสัมผัสยางกล้วย อาจจะทำให้เด็กๆแพ้ หรือเป็นผื่นคันได้นะคะ ถ้าเด็กๆเห็นยางกล้วย เด็กๆไม่ควรเอามือไปสัมผัสนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของกล้วยกันไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปฝึกภาษาอังกฤษกัน ข้อที่1
Banana, banana.
พี่ให้เวลาคิด 5 วินาทีนะครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่นะครับ เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ก็คือ banana ซึ่งแปลว่ากล้วย ข้อที่2
Mangosteen, mangosteen.
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อคอควายนะครับผมคำศัพท์ที่ได้ยินเมื่อกี้นี้แปลว่ามังคุด ข้อที่3
Papaya, papaya.
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อกอไก่นะครับผมคำศัพท์ที่ได้ยินเมื่อกี้นี้แปลว่ามะละกอ ข้อที่4
Pineapple, pineapple.
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่ pineapple นะครับซึ่งแปลว่าสับปะรด ข้อที่5
Coconut, coconut.
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อคอควายนะครับผมคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ได้ยินเมื่อกี้นี้แปลว่ามะพร้าว ข้อที่ 6
Avocado, avocado.
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับผลไม้ชนิดนี้อร่อยมากเลยนะครับเราเรียกว่าอะโวคาโด ข้อที่ 7
Dragon fruit, dragon fruit.
หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่นะครับผมแก้วมังกร ข้อที่ 8
Passion fruit, passion fruit.
คำตอบของข้อที่ 8 นะครับคือข้อคอควายนะครับแปลแล้วมันหมายถึงผลไม้ที่มีชื่อว่าเสาวรส ข้อที่ 9
Rambutans, rambutans.
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับและนี่คือผลไม้ที่เป็นของโปรดหลายๆคนนะครับมันก็คือเงาะ ข้อที่ 10
Star fruit, star fruit.
เฉลยข้อที่ 10 นะครับคำตอบก็คือข้อกอไก่มะเฟือง ข้อที่ 11
Tamarind, tamarind.
หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่นะครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ได้ยินเมื่อกี้นี้แปลว่ามะขาม ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 12
Rose apple, rose apple.
เฉลยข้อที่ 12 นะครับคำตอบคือข้อคอควายนะครับผมมันแปลว่าชมพู่
ค่ะ เกมก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ตอบคำถามได้ทุกข้อหรือเปล่าเอ่ย วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักประโยชน์และโทษของกล้วยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะว่าประโยชน์และโทษของกล้วยมีอะไรบ้าง ประโยชน์ของกล้วยได้แก่ ใช้ทำเป็นขนมและอาหารได้ และยังใช้ในพิธีการต่างๆ และในวันสำคัญต่างๆนะคะ เช่น ใช้ทำกระทงในวันลอยกระทงนะคะ และก้านกล้วยยังสามารถนำมาทำของเล่นให้เด็กๆได้ด้วยนะคะ เช่นม้าก้านกล้วยค่ะ ส่วนโทษของกล้วยนั้นได้แก่ ยางของกล้วย ถ้าเด็กๆไปสัมผัสโดนยางของกล้วย เด็กๆอาจจะแพ้หรือเป็นผื่นคันได้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้คุณครูฝากให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ และอย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ